เออจริงด้วยมาสายอีกแล้วอะโดนครูทำโทษแน่นอนเลยงั้นเราอะรีบเข้าห้องก่อนดีกว่าก่อนที่จะโดนครูตี โอ้โห เพื่อนๆก็เรียนกันหมดแล้วด้วยสิ ทีนี้ก็ลำบากวาวุ่นเลย เออ ดีนะเกือบสายแน่ นี่ปุปุริ อะไรหรอ ทำไมเธอมาสายจังอะ อ๋อ สงสัยเรานอนดึกไปหน่อย งั้นเราขอตัวไปนั่งที่ก่อนนะ อืม จ้า อืม โอ้ย วันนี้น่าเบื่อจังเลยอ่ะ แถมวันนี้อ่ะ เมื่อไหร่ครูจะมาสอนแล้วเนี่ย เออจริงด้วยแอบโดดเรียนดีกว่า นี่นาย อะไร นายโดดเรียนกับเราไหม ไม่เอาหรอก เดี๋ยวเจอครูตี ไม่เป็นไรหรอกนะเออก็เราเถอะนะ ถือว่าเราขอร้อง เออ ก็ได้ก็ได้ งั้นเราแอบค่อยๆย่องกันแล้วกันนะ อืม ได้เลย แล้วเรารอครูมาก่อน อืม ไปเรารีบโดดเรียนกันดีกว่า โอเค งั้นเราไปกันดีกว่า นี่นักเรียนจะไปไหนอ่ะ ผมจะไปเข้าห้องน้ำครับครู อืม นายอะเนียนมากเลยนะ ธรรมดา อืม งั้นเราอะไปหาเรื่องยากูซ่ากันดีกว่า อืม ได้เลย ไปหาเรื่องยากูซ่าดีกว่า ฮ่าฮ่า น่าสนุกดี งานสนุก อย่ามัวแต่สนุกตอนนี้ งั้นเราก็ไปกันดีกว่า อืม ไปกันเลย โดดเรียนก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า อืม ไม่เป็นไรหรอก งั้นเราอะพกปืนมา เดี๋ยวเราอะยิงมันก่อนนะ ได้เลย ยิง ปัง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  เออ ตาย เฮ้ย ปืนของจริงเหรอเนี่ย จริงเพื่อน โอ้ ไม่ใช่ของเล่นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนของเล่น เออ โอ้ ปืนของจริง เราเชื่อแล้ว อืม เชื่อแล้วดีมาก งั้นเรายิงต่อไป นี่แน่ งั้นเราไปหาเรื่องคนตรงนั้นดีกว่า ยายเอ้ย เล่นปืนแล้วระวังกระสุนหมดนะ ไม่มีแล้ว อ้าว เหรอ ใช่ อืม อืม ยาก นี่แน่เป็นไงล่ะโอ้ยเพื่อนช่วยกันจัดการ โอ้เพื่อนหายไปไหนแล้ว อย่าทิ้งไว้ฉันไว้คนเดียวสิ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย โอ้โห เพื่อนหายไปไหนเนี่ย โอ้เพื่อนวิ่งหนีเราไปทำไม ฉันขอโทษ ฉันทำไม่ได้จริงๆ